ครับผมสวัสดีครับกันอีกรอบนะครับผมตัวนี้เป็น Army Mix Army Mix Jacket นะครับผมตัวนี้เป็นแจ็คเก็ตทหารนะครับผมตามที่ผมคาดนะน่าจะเป็นของกองทัพนะครับรวมๆกันหลายๆประเทศนะครับผมตัวนี้มาทั้งหมด50ชิ้นนะครับผมหนักมากครับผมกระสอบนี้หนักมากเกิน45กิโลแน่นอนนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
กระสอบนี้ 10,500 บาทนะครับผมเอาเราผมไม่พูดเยอะแล้วสั่งกันเลยนะครับผมป้ายถุงดอลลาร์นะครับ ครับจ่าเขาใช้พริกแคโรไลนาอะไรสักอย่างที่เผ็ดที่สุดในโลก นี่นะครับผมกองทัพนะครับ หนีกองทัพมานะครับที่ใส่แว่นอย่างนี้นะครับไม่ออกกล้องนะ ครับผมตัวนี้นะครับผมป้ายถุงดอลลาร์นะครับผม50ชิ้นนะครับผมดูแน่นมากนะครับดูรูปกันเองนะครับผม50ชิ้นป้ายถุงดอลลาร์นะครับผมมาดูพร้อมๆกันนะครับผม
โอ้
ใหญ่มันหนักมากครับกระสอบนี้มันหนักมากนะครับ
กระสอบ 50 ชิ้น
50ชิ้นครับแต่เกิน15กิโลแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอน ทหารกองทัพนะครับผมทหารแท้ๆเลยนะ
จัดเลยจ้าน้องทวีศักดิ์จัดเลยจ้า
10,500 บาทนะครับผมของกองทัพแน่นอนครับแต่ละประเทศไม่รู้นะของประเทศอะไรบ้างนะครับผมดูกันเองเลยนะ ดูครับตัวแรกนะครับผมตัวนี้เป็นโค้ทแจ็คเก็ตโค้ท 10,500 บาทครับผมดูกันต่อนะครับผมครับ ตัวนี้สวยว่ะ โอ้โหเชี่ยเอ้ย
โอ
โคตรสวย
้
โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
ขอดูป้าย
โอ
สวย้มากเลยครับผม โคตรสวยอะครับผมต้องใช้คำว่า
โห
โอ้โหผมไม่ดูก่อนนะครับผมดูกันก่อนนะกระสอบนะครับผมมีกี่กระสอบครับเจ๊ป้ายดอลลาร์
5 กระสอบค่ะเอ้ย 4 กระสอบ 4 กระสอบ
5 กระสอบ 4 กระสอบแล้วดูด้านหลังครับโอ้โหชิโคตรโดนใจนะครับผมโคตรโดนเลยนะครับดูป้ายก่อนครับผม ป้ายเก่าๆป้ายเก่าๆนะครับผมป้ายเก่าๆนะแล้วดูลายนะดูลาย โอ้โห ดูอาร์มอย่างสวยครับผม 10,500 บาทมีแค่ ดูกันต่อครับผม โอ้โหสวยจริงๆครับดูกันป่ะ ดูตัวนี้อีกนะผมเป็นหนังเลยนะผมบอกให้นะ มาเป็นหนังเลยนะ ชิคก็สวยว่ะ
โอ้
โอ้โหแจ็คเก็ตหนังด้วยนะตัวนี้นะครับผมเป็นหนังนะผมบอกให้เป็นหนังแล้วใหม่มากไม่มีแตกเลยนะความใหม่ของเขาดูนะไม่มีแตกแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผม50ชิ้นนะครับผมดูกันก่อนเลยนะครับผม โอ้ยงานดีมากงานคุณภาพนะครับผม ตัวนี้มีค ครับผมจะส่งให้ฟรีแน่นอนนะครับผม แจ็คเก็ต US Force ครับผมทหารอากาศครับผมทหารอากาศ จัดไปครับผม ดูต่อครับผมเป็นทหารประเทศอะไรวะเนี่ย ดูครับผมดูกันต่อนะครับผม ดูนะโอ้โห ดู ดูกันต่อนะครับผม 10,500 บาทครับผมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยครับผมไม่ว่าจังหวัดอะไรเราจะส่งให้ฟรีแน่นอน ดูกันก่อนครับผมเก็บไฟก่อน ดูกันก่อนนะครับผม 10,500 บาทครับผมดูกันต่อนะครับผม แจ็คเก็ตทหารนะครับผมดูกันก่อนเลยครับแจ็คเก็ตทหารนะครับกระสอบนี้
โอ้จะเก็ตไฟก็มานะคะ
10,500 บาทนะครับผม
อาร์มี่อะไรนะอาร์มี่เหรอ
ดูครับโอ้โห ตัวนี้เป็น army ครับแจ็คเก็ต army นะครับผมดูนะ สวยมากเลยนะครับผม แจ็คเก็ตทหาร
ทั้งกระสอบไม่มีงานเสียรายงานสามารถขายได้ทุกชิ้นนะคะ50ชิ้นขายได้ทุกชิ้นโอ้อาร์มี่ USA ไออ้อแฝงที่ตัวนั้นสวยนะ
ดูครับดูครับ
50ชิ้นตกเฉลี่ยชิ้นละ 200แต่สามารถขายได้ทุกชิ้นเลยนะคะ
บางกระสอบนี่เผลอๆติดกระเป๋าเฉียงขึ้นมานี่ฮาเลยนะ ติดกระเป๋าเฉียงฮาเลยนะครับผมบอกให้นะติดกระเป๋าเฉียงขึ้นมานะ แจ็คเก็ตทหารรวมนะครับผมไม่รู้ประเทศอะไรบ้างนะครับผมแต่มาอยู่ในกระสอบนี้กระสอบเดียวเลยนะครับผมมีทั้งหมด4กระสอบนะครับผมมีทั้งหมด4กระสอบนะครับผม ใครที่ว่าขายสายทหารอยู่แล้วขายเสื้อผ้าผู้ชายนะ
ตัวไม่ขายค่ะลูกค้าขายยกกระสอบค่ะ
ขายยกกระสอบนะครับผม ดูนะดูนะครับผมดูนะครับผม 10,500 บาทนะครับผมคุ้มแน่นอนสวยแน่นอนขายได้ทุกตัวงานคุ้มมันขายได้ทุกตัวนะครับผม บางตัวหายากมากเป็นงานสะสมด้วยนะครับผมเป็นงานสะสมด้วยนะ ดูครับดูกันต่อเลย สวยๆทั้งนั้นแล้วสภาพใหม่ด้วย 10,500 บาทมี 50 ชิ้น
ไอ้ที่กระจายไป
10,500 บาทมี50ชิ้นครับผมมี50ชิ้น
ได้จาน
แล้วงานทหาร สวยจริงๆดูครับโอ้โหสวยมากๆครับผมงานทหาร US นะครับผมตัวนี้นะครับ โอ้โหดูตัวนี้นะครับโอ้โห้ดูครับผมไม่จักอธิบายเลยนะแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ
ตอนนี้ก็แจ็คเก็ต army ต่อนะครับผม โอ้โหสวยจริงๆนะบอกให้คุ้มนะครับผมคุ้มนะพลาดและพลาดเลยนะครับผม กระสอบรีวิวนะครับผมที่เห็นสวยๆอยู่ตอนนี้นะลูกค้าสามารถรับกระสอบนี้ได้นะครับผมลูกค้าสามารถรับกระสอบนี้ไปได้เลยนะครับเพราะเราจัดส่งให้ฟรีด้วย ดูนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม army mix แจ็คเก็ต army mix ดูครับผมตรงนี้นะครับ โอ้แล้วมีสวยๆเยอะเลยครับผมบอกให้สวยๆเยอะครับดูกันต่อครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม
ว่าไอ้นั้นเจ็บไฟไหม
ดูไม่เป็นนะแจ็คเก็ตไฟ ผมดูไม่เป็นนะ ผมดูไม่เป็นจริงๆนะแจ็คเก็ตไฟนะครับผมแต่เหมือนมากเลยนะครับผม เหมือนมากเลยนะผมว่าน่าจะใช่นะเอาว่าไม่รู้นะดูกันเองละกันครับผมกระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีครับผมกระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีนะ ดูกันต่อนะครับผมแจ็คเก็ตทหารล้วนๆเลยนะครับผมแจ็คเก็ตทหารนะครับผม ตัวนี้งานเกรดเอนะครับผมสภาพดีมากตัวนี้ทหารเยอรมันไปเลยนะครับผมแจ็คเก็ตทหารเยอรมัน 10,500 บาทครับผมกระสอบนี้ 10,500 บาทนะ โอ้โหอย่างสวยอะครับผมบอกให้อย่างสวยนะครับผมราคานะครับผมมาเฉลี่ยต้นทุนต่อชิ้นนะแค่200นิดๆนะครับผมประมาณ200นะครับผม205 บาท200ที่ไว้200แล้วกันครับผมเฉลี่ยตัวละ200 บาทนะครับผมเฉลี่ยต่อชิ้นนะครับผมแต่งานพวกนี้ไปแยกหัวนะครับผมขายได้ราคามากๆครับผมขายได้ราคามากๆบอกไว้ก่อนนะครับผม โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม US Army ครับผมดูนะ โอ้โหอย่างสวยอะครับผมดูกันเรื่อยๆครับผมดูกันเรื่อยๆนะครับผม โอ้โห แจ็คเก็ตไฟนี่ โอ้โห แจ็คเก็ตไฟก็ ดูไม่เป็นนะแจ็คเก็ตไฟเป็นสิ่งที่ผมลังเลมากนะครับดูนะดูปักด้านหลังนะ ดูข้างหลังนะครับผมนี่ดูนะครับผมดูนะ กระสอบรีวิวผมจัดส่งให้ฟรีนะครับลูกค้าสามารถรับกระสอบรีวิวได้นะครับผมให้สิทธิ์คนรับก่อนนะครับผมให้สิทธิ์คนรับก่อนนะผมบอกให้พลาดแล้วคือพลาดเลยนะครับผมพลาดแล้วคือพลาดเลยนะครับผม โอ้โหไม่จบเลยครับ ดูนะครับผมดูครับ
งานรุ่นเก่าไหม
ดูก่อนได้ครับผมกระสอบละ 10,500 บาทครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมดูตัวนี้สิครับผมตัวนี้ก็สวยก็ไปอีกนะครับผม ดูครับโอ้โหอย่างสวยครับผมดูแต่ละตัวสิครับผมดูแต่ละตัวสิครับผม กระสอบนี้ 10,500 บาทครับผมกระสอบนี้ 10,500 บาทแจ็คเก็ตทหารนะครับผมแจ็คเก็ตมิกทหารนะครับผม มีทั้งหมด 50 ชิ้นในกระสอบนะครับผมรับ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะน้องเลขที่บัญชีเดิมนะคะ
กระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีครับคุ้มครับผมบอกให้กระสอบนี้คุ้มมากครับและสวยมากด้วยครับผมเห็นแล้วอยากใส่เลยครับผมบางตัวอยากใส่มากสวยมากเท่มากครับผม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
คุ้มแน่นอนเหลืออีก4กระสอบเท่านั้นนะครับผมมี4กระสอบเท่านั้นนะครับผมหมดคือหมดหมดคือหมดนะครับผมของสวยๆไม่มีมาเยอะ
น้องตูนเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เป็นจะส่งให้พร้อมกันค่ะของน้องทั้งสองกระสอบเลยนะคะ
ไม่บ่อยนะครับผมกระสอบแบบนี้นะครับไม่ได้มีเยอะไม่มีมาบ่อย รับได้คือรีบรับเลยนะ
น้องตูนรับกระสอบรีวิวหรือว่ารับกระสอบใหม่คะพิมพ์บอกพี่เพนด้วยค่ะรับกระสอบรีวิวหรือรับกระสอบใหม่คะ
เรียกโคตรสวยอ่ะ สวยมากๆครับผมดูสิครับผมสวยมากๆ
น้องตูนพี่ส่งจะส่งให้ฟรีนะคะ รับ
ดูครับสวยมากๆเลย
น้องมโนลมเดี๋ยวมโนลมน้องดุลรับก่อนนะคะ
ครับผมให้สิทธิ์คนรับก่อนครับผม
น้องมโนลมรับกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะกระสอบรีวิวนี้น้องดุลรับแล้วอะค่ะ
ให้สิทธิ์คนเป็นก่อนเรามีกระสอบใหม่เหลืออีกเท่าไหร่ครับเจ๊3อะครับ
เหลือ3กระสอบค่ะ
เหลือ 3กระสอบครับผมนี่เยอรมันครับผมงานเยอรมันเลย ชัดเจนพี่แนนพูด ดูไปเลยครับผม
น้องมโนลม
สวยๆเลย
รับกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะรับกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะน้อง มโนลมกระสอบใหม่เราก็จะส่งให้ฟรีค่ะ
15,500 บาทโคตรสวยโคตรคุ้มนะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะครับผมขายได้ทุกตัวสวยแบบนี้นะครับผมสภาพใหม่แบบนี้ตำหนิน้อยมาก
กระสอบรีวิวน้องโดนหนักรับแล้วนะคะ
บอกแล้วนะครับผมรีบตัดสินใจนะครับผมรีบตัดสินใจนะ
น้อง
โดนทั้งนั้นเลยนะแต่ละตัวโดนทั้งนั้นเลย
มโนลมรับกระสอบใหม่ไหมคะกระสอบใหม่เราก็จะส่งให้ฟรีค่ะ
กระสอบใหม่จะส่งให้ฟรีได้เจ๊
ใช่ค่ะ
เอาจัดส่งให้ฟรีทุกกระสอบไปเลยนะครับผมเจ๊จะให้ก็ไปอีกนะครับผม
ค่ะ
ดูครับทหารเยอรมันครับผมทหารเยอรมัน โคตรสวยอะครับผมโคตรสวย ดูกันต่อครับผมโอ้โหสวยมากๆนะครับผมโอ้โหสวยเด็ดนะครับผมมีแค่3กระสอบสุดท้ายครับผมรับกระสอบอีก3กระสอบสุดท้ายเราจะส่งให้ฟรีทุกกระสอบไปเลยครับผมจะส่งฟรีให้ทุกกระสอบไปเลย จะส่งให้ฟรีทุกกระสอบไปเลยนะครับผมเจ๊เปิดโปรโมชั่นพิเศษให้ทุกกระสอบไปเลยครับผมรับแจก จ่ายค่ากระส่งจะส่งไปให้ด้วยนะครับผมแล้ว300เราจัดพิเศษไปให้เลยนะครับผม เหลือแค่3กระสอบครับผม เหลือแค่3กระสอบนะครับแต่ละบริษัทนี้นะครับผมบอกให้นะครับผมทุกกระสอบเสมอกันหมดนะครับผม งานจะออกมาคล้ายๆกันหมดนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับผม งานก็ออกมาคล้ายๆกันนะครับผม แต่หัวจะอยู่ยังไงเนี่ยแล้วแต่ละกระสอบนะแต่ว่างานเนี่ยจะออกคล้ายๆกันหมดนะครับผม สวยมากครับผมบอกแค่นั้นนะสวยมากสวยจริงๆครับผมแล้วงานโดนซับเยอะมากครับผมงานโดนซับติดมาเยอะมากครับผม ดูสิครับแจ็คเก็ตสวยๆตรงนั้นเลยนะบอกให้นะ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับผมโอ้โหแจ็คเก็ตไฟอะไรเนี่ยไปดูกันอีกทีนึงผมดูไม่ออกนะแต่น่าจะแจ็คเก็ตไฟตัวนั้นสีดำน่าจะใช่อยู่นะ ดูกันอีกทีนึงนะครับผม ใครเชี่ยวชาญก็เม้นมาได้นะครับผมเม้นมาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม 10,500 บาทนะครับผม10,500 บาทนะครับมีเหลือแค่3กระสอบกระสอบรีวิวมีลูกค้ารับแล้วนะครับผมกระสอบรีวิวมีลูกค้ารับแล้ว อีก3กระสอบเราจะส่งให้ฟรีนะไม่ต้องน้อยใจเราจะส่งให้ฟรีเช่นกันนะครับผมสวยเหมือนกันบอกแค่นั้นสวยเหมือนกันบริษัทเดียวกันสวยเหมือนกันแน่นอนจะส่งให้ฟรี inbox เข้ามาได้ครับเหลือแค่3กระสอบนะครับผมส่วนรายนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับผม